อยากรู้ทิศทางความเคลื่อนไหวแนวนโยบายของจังหวัดตลอดจนเสนอแนะข้อคิดเห็นประเด็นปัญหากับผู้ว่าราชการโดยตรงติดตามรับฟังรายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคามโดยนายวีรวัฒน์ชื่นวารินผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการนานาสาระกับผู้ว่าสารคามนะครับเราพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ท่านจะได้พบกับผู้ว่ามหาสารคามนะครับท่านวีรวัฒน์ชื่นวารินจะได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวการทำงานแนวนโยบายต่างๆนะครับมีเรื่องราวดีๆมาบอกท่านผู้ฟังหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม เก้าท่านมีประเด็นคำถามที่อยากจะสอบถามอยากจะได้คำตอบจากผู้ว่ามหาสารคามท่านฝากประเด็นไว้นะครับเจ้าหน้าที่ของเราจะจดประเด็นแล้วก็ส่งเข้ามาในห้องส่งตอนนี้นะครับท่านผู้ว่ามหาสารคามอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีท่านขวัญประชาครับ
ครับผมวันนี้บรรยากาศช่วงเช้าเป็นไงบ้างครับท่านครับ
ก็ อากาศก็อบอุ่นขึ้นมานิดนึงนะครับ
ครับผม
แล้วก็แดดค่อนข้างจะแรงแต่ยังไงก็ ฟังพยากรณ์อากาศนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นห่วงส่วนพายุ
ครับ อืม ครับ
ที่จะเข้าก็ทราบว่าคงจะไม่มีผลกระทบ
อ๋อ
นะครับถึงประเทศไทยน่าจะสลายตัวก่อนนะครับแต่เวียดนามก็มีการอพยพ
ครับ
คนริมฝั่งนะครับทาง ทะเลจีนตอนใต้อยู่นะครับ
ครับผมครับก็เรื่องของดินฟ้าอากาศนะครับเปลี่ยนแปลงบ่อยยังไงคงต้องติดตามพยากรณ์อากาศอย่างที่ท่านผู้ว่าได้ได้บอกกับท่านผู้ฟังวันนี้เรามีมากมายหลายประเด็นแต่ก็ทราบว่าท่านท่านผู้ว่าก็ยังมีภารกิจที่จะต้องไป ทำหน้าที่อยู่ใน ช่วงสักสิบนาฬิกาใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับ เสร็จจากรายการนี้ก็ต้องรีบ
<laughs> ครับผม
บึงรถนะครับไปเปิดงานพิธีงานประเพณีพาเข้าลิงที่โกสุมนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ที่วนอุทยานโกสัมพีนะครับก็ คงจะจะมีช่วงเวลาที่จะ
ครับ
คุยกับท่านนายอำเภอด้วยนะครับที่เราจะ
อ๋อ ครับผม
เปิดงานกันครับ
ครับผมครับท่านผู้ว่าครับท่านผู้ฟังครับนะครับกับประเด็นแรกที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับในส่วนของ การ จัดงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะครับในส่วนของจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเรามีการดำเนินการอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ที่จริงเป็นงานที่เราจะต้องจัดพร้อมกันทั้งประเทศนะครับ
ครับผมครับ
โดยพิธีใหญ่จริงๆเนี่ยอยู่ที่ท้องสนามหลวง
อ๋อครับผม
ถ้าท่านดูข่าวนะครับเราดูข่าวทางทีวีกันก็จะเห็นว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยนะครับท่านทรงเสด็จไปซ้อมพิธีที่ท้องสนามหลวง
ครับ
ด้วยพระองค์เอง
ครับ
นะครับนั่นคือเอ่อเรา เราจัดงาน เพื่อเพื่อให้สมพระเกียรติ
ครับ
ของของพระองค์นะครับ สำหรับการจัดงาน พิธี ในครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นพิธีของ
ครับผม
เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ซึ่งเป็น พระราชธิดาของ รัชกาลที่หกนะครับ พระองค์เนี่ยนะครับซึ่ง ในในช่วงที่ พระองค์มีพระชนมายุอยู่
ครับ
นะครับได้มี ทรงพระราชกรณียกิจนะครับในในหลายๆเรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ซึ่ง ทางรัฐบาลเองก็ได้เล็งเห็นว่า ควรที่จะ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงพระศพนะครับสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ให้ให้สมพระเกียรตินะครับ
ครับ
ในส่วนของพิธีกลางก็จะทำพิธีกันที่สนามหลวง
ครับผม
นะครับในวันจันทร์ที่เก้า เริ่มตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับในส่วนของจังหวัดในส่วนของอำเภอก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะทำพิธีพร้อมกัน
ครับ
นะครับทั่วประเทศทุกอำเภอ สำหรับในส่วนของจังหวัดนั้นเนี่ยเราจะทำพิธีอยู่ที่วัดมหาชัย นะครับเวลาก็เริ่มตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
อ๋อ ครับผม
นะครับแล้วเราก็จะมีพิธีวางถวายดอกไม้จันทร์นะครับถวายดอกไม้จันทร์เรามีการ ตั้งโต๊ะหมู่
ครับ
พระบรมรูปของของของพระองค์นะครับ แล้วก็จะประกอบพิธีกันนะครับแล้วก็ขอให้เชิญชวนพี่น้องประชาชน พี่น้องข้าราชการไปร่วมพิธี เรามีการแต่งกายในพิธีแต่ละช่วงนะครับมีทั้งเต็มยศ มีทั้งปกติขาว
ครับ
ส่วนพี่น้องประชาชนก็ขอความร่วมมือว่าเอ่อขอให้ ไว้ทุกข์นะครับแล้วก็วันที่
ครับ
วันที่ แปด เก้า เจ็ด แปด เก้านะครับ
ครับครับ
เราก็จะทำ ลดธงครึ่งเสา
อ๋อ
นะครับเพื่อเป็นเป็นการไว้อาลัย
ครับผมครับ
แด่พระองค์นะครับ ส่วนเจ้าอำเภออื่นๆนะครับก็จะมีพิธีเช่นเดียวกัน
ครับ
ในส่วนของอำเภอเมืองซึ่งเป็นพิธีที่จังหวัดได้จัดร่วมกับอำเภอเมืองนะครับก็ที่ วัดมหาชัย อำเภอพยัคฆภูมิก็จัดที่วัดพยัคฆภูมิวรารามอำเภอยางศรีสุราษฎร์ก็จัดที่วัดยางศรีสุราษฎร์อำเภอนาดูนก็จัดที่วัดนาดูนพัฒนาราม อำเภอนาเชือกก็ที่วัดป่านาเชือก
อ๋อครับผมครับ
อำเภอวาปีปทุมก็ที่วัดกลางอำเภอแกดำก็ที่
ครับ
วัดดาวดึงแกดำอำเภอบรบือก็ที่วัดบรบือ อ่า สาร สาราสารารามนะครับอำเภอกุดลังก็ที่
ครับ
วัดบ้านเริงแฝกอำเภอเชียงยืนก็ที่วัดปัจฉิมเชียงยืนอำเภอชื่นชมก็ที่วัดชัยศรี
ครับ
อำเภอโกสุมนะครับที่วัดกลางโกสุมและสุดท้ายนะครับอำเภอกันทรวิชัยก็ที่วัดสุวรรณาราม
อ๋อ
ครับเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมพิธีนะครับในวันที่เก้าเมษายนครับ
ครับผมครับท่านผู้ฟังนั้นเป็นประเด็นแรกนะครับกับกิจกรรมของในจังหวัดมหาสารคามท่านครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
ครับ
จังหวัดมหาสารคามของเราก็ มีการ จัดกิจกรรมสำคัญอีกหนึ่งงานนะครับก็คือ พิธีถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วก็การจัดงานวันข้าราชการพลเรือนด้วยครับท่านครับ
ครับ ก็ต้องกราบเรียนว่า เรามีมติคณะรัฐมนตรีนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
ครับ
ที่กำหนดให้ ทุกวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ยของของทุกปีเนี่ยเป็นวันสำคัญของชาติ
ครับ
เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จ พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเราเรียกวันนั้นว่าเป็นวันที่ระลึกมหาเจษฎาบดินทร์
อ๋อครับผม
พระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
ครับ
ก็จะมีพิธีจัดพิธีกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนราชการทั้งหลายเราก็จะไป ร่วม ถวายราชสักการะ
ครับ
นะครับถวายราชสักการะซึ่งพิธีที่จัด เราเริ่มตั้งแต่เก้านาฬิกาเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันเสาร์
ครับ
ก็มีส่วนราชการทั้งหลายนะครับไปร่วมพิธีกันมากมายเพื่อเป็นการ ถวายราชสักการะแด่พระองค์นะครับหลังจากนั้นนะครับเรามีพิธีสงฆ์ด้วยนะครับในในงานวันนั้นเพื่อ
อ๋อ ครับ
เพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระองค์ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ มีพิธีประกาศเกียรติคุณสำหรับข้าราชการดีเด่นที่ได้ ทุ่มเท การปฏิบัติหน้าที่เสียสละประพฤติปฏิบัติตนตามกรอบความดีสามประการก็คือการครองตนครองคนและก็ครองงาน
ครับ
ซึ่งพิธีตรงนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของจังหวัดเนี่ย เราได้มีการคัดเลือกข้าราชการที่มีการปฏิบัติงานดีเด่นนะครับแล้วก็มีคณะกรรมการขึ้นมาคัดเลือก คนที่ได้รางวัลสูงสุดตัวแทนของแต่ละจังหวัดนะครับก็จะไปทำพิธีรับ ประกาศเกียรติคุณรวมทั้งเข็มข้าราชการพลเรือนดีเด่น
ครับ
ต่อ ท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ
ครับผมครับ
ในส่วนของระดับจังหวัดนะครับที่เราได้มีการคัดเลือกกันมาก็เราทำพิธีรับกันเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ มีการอ่านสารต่างๆเพื่อเป็นการเชิดชู
ครับ
ข้าราชการที่มีการปฏิบัติหน้าที่ดีเด่นมีความประพฤติ ดีนะครับเป็นผู้นำเป็นแบบอย่างของพี่น้องประชาชนได้ ครับนั่นคือรายละเอียดนะครับที่เราได้จัดงานวันเจษฎาบดินทร์นะครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับ
ครับผมนะก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับครับท่านผู้ว่าครับคราวนี้ ในเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนิดหนึ่งนะครับจังหวัดมหาสารคามของเราตอนนี้ ทราบว่าหลายๆพื้นที่นี่ เริ่มประสบปัญหาเรื่องของภัยแล้งนะครับสถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ก็ในส่วนของการประกาศณขณะนี้เนี่ย ขึ้นไปถึงห้าอำเภอแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยได้ดำเนินการแจกจ่ายน้ำให้กับ เกษตรกร บางพื้นที่นะครับเมื่อประกาศแล้วเนี่ยในกรณีที่เกิด น้ำขาดในในในการทำการเกษตร
ครับ
ก็ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองก็ต้องต้องไปซื้อน้ำมันเพื่อติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
ครับ
สูบน้ำเข้ามาในในพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวนาปรังนะครับที่กำลัง จะตั้งท้องออกรวงต่างๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดการเสียหายกับ
ครับ
ข้าวที่ปลูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวนาปรังในขณะนี้ ก็คิดว่าในกระบวนการขั้นตอนตรงนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ท้องถิ่นนะครับท้องถิ่นมีความสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นนะครับในส่วนของ
ครับ
สำนักงานป้องกันภัยนะครับของจังหวัดก็ช่วยเหลือในเบื้องต้นเช่นเดียวกัน
อ๋อ ครับผม
เราได้มีการประสานจัดรถน้ำนะครับลงไปสนับสนุนการทำงานในระดับพื้นที่ของอำเภอต่างๆก็คิดว่า
ครับ
ยังไงก็คงปล่อยให้พี่น้องประชาชนนั้นขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคไม่ได้นะครับ
อ๋อครับ
เราก็ยังช่วยกันอย่างต่อเนื่องเราก็จะมีพื้นที่ขยายเพิ่มขึ้นสำหรับภัยแล้งเพราะว่าในขณะนี้เนี่ย น้ำที่เราเอามาใช้เป็นน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มแห้งนะครับ
ครับ
ก็จะมีพื้นที่ของหมู่บ้านที่ประสบภัยแล้งเนี่ยเพิ่มขึ้น
อืม
เราก็ได้มีการซักซ้อมเตรียมการแล้วก็ให้การช่วยเหลือทั้งระดับของ ท้องถิ่นระดับของอำเภอแล้วก็ในส่วนของจังหวัด ก็พร้อมที่จะสนับสนุนอำเภอครับ
ครับท่านครับเรื่องของการทำนาปังนี่เรามีมาตรการอะไรที่จะเข้าไป ควบคุมกำกับไหมครับเพราะว่านาปังนี่ก็ใช้น้ำเยอะนะท่านครับ
ครับที่จริงเราก็พยายามประชาสัมพันธ์นะครับให้เกษตรกรได้ได้ได้ระมัดระวังนะครับในพื้นที่อยากขอขออย่าให้ขยายพื้นที่การปลูกนาปรัง
ครับ
แต่เนื่องมาจากว่า ถ้าปลูกแล้วแล้วมันได้ผลเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าสู่โครงการของการรับจำนำแล้วเนี่ยราคามันก็ค่อนข้างจะดีเกษตรกรเองก็พยายามที่จะขยายพื้นที่ปลูก
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราเป็นห่วงนะครับก็อยากจะฝากว่าอยากให้ฟัง ทางทาง
ครับผม
ทางฝ่ายเกษตรนะครับหรือทางฝ่ายชลประทานที่ลงไปประสานงานในระดับพื้นที่นะครับเราเป็นห่วงจริงๆเพราะว่า
ครับ ครับ
งบประมาณที่จะเอามาใช้ในการสูบน้ำให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะใช้งบประมาณสูงพอสมควร
อ๋อ ครับผม ครับ
ครับ
ก็คงต้องช่วยๆกันนะครับท่านครับครับคราวนี้ท่านครับทราบว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย จังหวัดมหาสารคามของเรานะครับทางศาลปกครองนี้ได้มาจัดกิจกรรมพบกับพี่น้องประชาชน นะฮะแล้วก็ ทราบว่าทำให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ความรู้มากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองครับท่านครับ
ก็ต้องเรียนนะครับว่าในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการกำหนดนโยบายการกำหนดระเบียบกฎหมายให้
ครับ
ส่วนราชการทั้งหลายปฏิบัติเนี่ยบางครั้งก็อาจจะก่อให้เกิด ปัญหา
อ๋อ
ที่ทำให้ราษฎรนั้นเสียประโยชน์นะครับหรือเสียสิทธิ์ต่างๆวันที่ศาลปกครองมาเนี่ยนะครับผมผมเห็นด้วยอย่างยิ่งแล้วก็ท่านประธานศาลปกครองสูงสุดเนี่ยท่านเดินทางมาด้วยตัวเอง
ครับ อ๋อ ครับผมครับ
ผมไปกล่าวต้อนรับท่านนะครับแล้วก็เห็นพี่น้องประชาชนส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นภาค
ครับ
เอกชนเนี่ยนะครับได้ได้มาร่วม
ครับ อืม
แล้วก็มีส่วนราชการบางส่วนผมก็เลยเห็นว่าเออตรงนี้ค่อนข้างจะสำคัญแล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งส่วนราชการเป็นประโยชน์ทั้งพี่น้องประชาชน
ครับ ครับผม ครับ
เพราะว่าเราจะได้ช่วยกัน ลด
อืม
ปัญหาข้อขัดแย้งที่อาจจะเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่หรือคำสั่ง
ครับผมครับ
ทั้งหลายที่ที่เราเรียกว่าเป็นคำสั่งทางปกครองเนี่ยเราทำให้
ครับ
พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ
อืม
ตรงนี้เขามีสิทธิ์อย่างไรเขาสามารถที่จะ
ครับ ครับ
ร้องขอให้ศาลปกครองได้สนับสนุนช่วยเหลือได้อย่างไร
ครับ
ก็เป็นส่วนที่ผมได้ขอให้ประชาสัมพันธ์เพิ่มแล้วก็อย่างน้อยๆข้าราชการเองที่เกี่ยวข้องกับนิติกรเนี่ยได้ไป เรียนรู้ได้ไปศึกษา
อ๋อ ครับผม
นะครับมันก็จะช่วยให้การปฏิบัติหน้าที่ของทางราชการนั้นดีขึ้นครับ
ครับ ครับท่านครับผมได้ถามพี่น้องประชาชนบอกว่า น่าจะมาบ่อยๆหรือว่าจัดให้ให้ คนเข้าฟังได้เยอะกว่านี้ครับเห็นบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะท่านครับ
ครับ ครับก็ตรงนี้ได้ประสานกับท่านนะครับแล้วก็ที่จริงเรามีศาลปกครอง
ครับ
ในชั้นต้นอยู่ที่ขอนแก่น ผมก็คิดว่าถ้าเรามีกิจกรรมอะไรที่เป็นการชี้แจงพี่น้องประชาชน ก็น่าจะ ได้เชิญท่านเข้ามาสนับสนุนให้ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในโอกาสต่อไปครับ
ครับผมครับนั่นก็เป็นประเด็น นะสิ่งต่างๆภารกิจกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามครับท่านครับในช่วงนี้ก็คงจะไปสู่ในส่วนของคำถามนะฮะสัปดาห์ที่แล้วมีคุณผู้ฟัง โทรศัพท์ฝากคำถามไว้นะครับเรื่องของการ สร้างถนนริมฝั่งชีนะครับตั้งแต่สะพานข้ามชีบ้านเกิ้งไปจนถึงบ้านไข่นุ่นเนี่ยนะครับ ทำไมถึงหยุด การทำไปเดือนกว่าๆสองเดือนนะครับตอนนี้ท่านผู้ว่าก็มีคำตอบ นะฮะ
ครับจากอาทิตย์ที่แล้วเป็นคำถามนะครับผมก็เลยให้
ครับ
ติดตามว่าหน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานรับผิดชอบก็ปรากฏว่าเป็นหน่วยงานของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด
ครับ ครับผม
นะครับงบประมาณที่ใช้ดำเนินการเป็นงบเยียวยาผู้ประสบอุทกภัย
อืม ครับ
นะครับตรงนี้ก็คือจะทำเป็นแนวคันดินเพื่อที่จะกั้นน้ำในช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมา
ครับ
แล้วก็ด้านบนก็จะทำเป็นถนน ที่จะ ดำเนินการนะครับ ก็เรียนว่าผมได้ประสานนะครับแจ้งให้ทางสำนักงานโยธาธิการได้ได้ตรวจสอบนะครับ
ครับ
ตรงนี้ ได้ได้รับการร้องเรียนนะครับในขณะที่ทำเนี่ยนะครับเราได้ ยกระดับถนนขึ้นมาเพื่อเป็นแนวคันกันดินแล้วปรากฏว่าไอ้ถนนที่ยกเนี่ยมันมันมันสโลปนะครับ
ครับผม ครับ
เราก็จะทำให้ดินเนี่ยสไลด์ลงมาหรือไหลลงมาแปลงนาของชาวบ้าน
อ๋อ
แล้วก็ทำให้นาที่กำลังปลูกอยู่เนี่ยนะครับเกิดการเสียหาย
ครับ ครับ
ก็มีการร้องเรียนเพื่อที่จะขอให้ชะลอจนกว่าจะมีการเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมได้ให้โยธาธิการได้ช่วยดูแล้วก็แก้ไขปัญหา
ครับผม
ในกรณีที่ยังดำเนินการถมไม่เสร็จนะครับต้องเรียนว่าอาจจะก่อให้เกิดปัญหาการเส้นทางที่ใช้เดินทางเนี่ยไม่สะดวกนัก
ครับ อ๋อ ครับผม
ผมก็บอกว่าก็คงจะต้องเข้าไปดูเข้าไปเกลี่ยก่อนนะครับในเบื้องต้น
ฮะ ครับ
ซึ่ง การถมดินเนี่ยมันยังไม่ครบทุกทั้งทั้งโครงการ
ครับผมครับ
มันยังต้องต้องถมเพิ่มยกระดับขึ้นมาอีกนะครับ
อืม ครับ ครับ
ตรงนี้เกษตรกรเองก็ขอไว้นะครับว่าข้าวที่ปลูกเนี่ยจะถูกดินที่สไลด์ลงมา ทำให้เกิดการเสียหาย
ครับ
กำลังจะประสานเพื่อที่จะให้เสียประโยชน์ให้น้อยที่สุด
อ๋อ
แล้วก็จะให้ทางโยธาเนี่ยได้คำนึงถึง ปัญหาของการคมนาคมด้วยครับ
ครับผมนี่ก็คือคำตอบจากผู้ว่าราชการมหาสารคามนะครับพี่น้องประชาชนที่ถามคำถามเข้ามาก็คงจะได้คำตอบแล้วนะครับท่านครับในขณะนี้เราจะไปพูดคุยกับท่านนายอำเภอโกสุมพิสัย
ครับ
นะครับครับเกี่ยวกับงานผ่าเข้าลิงนะครับทราบว่าท่านผู้ว่าจะต้องไปเป็นประธานด้วย ครับผมครับตอนนี้ท่านนายอำเภออยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับนายอำเภอครับ
ท่านนายอำเภอครับได้ยินไหม
ครับท่านวีรวัฒน์ชื่นวรินทร์และท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้กับรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามนะครับก็คงจะขออนุญาตคุยในส่วนของงานวันนี้นะครับพาเข้าลิงใช่ไหมครับท่านครับ
ครับผม ครับผม
ครับผม
เรื่องเรื่องการจัดงานพาข้าวลิงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่ทางอำเภอได้ดำเนินกิจกรรมตามนโยบายของท่านผู้การจังหวัดของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ในการที่จะเอาจุดแข็งของแต่ละพื้นที่มาทำการวิเคราะห์ก็ดำเนินกิจกรรมในการที่จะเกิดประโยชน์ต่อพื้นที่ และในเรื่องของวนอุทยานโกสัมพีหรือบุ่งลิงนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ท่านผู้การจังหวัดจะได้ให้ความเมตตาเดินทางไปเป็นประธานเปิดงานการเลี้ยงอาหารลิง
อ๋อ
หรือว่าพาข้าวลิงเนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็ได้มีการจัดต่อเนื่องกันมา ยี่สิบสอง ปีแล้ว
อ๋อครับผม
โดยความสำนึกของคนในพื้นที่นี่แหละครับ
ครับ
ที่เห็นว่าบุ่งลิงหรือวนอุทยานโกสัมพีเนี่ย เป็นสถานที่ที่ควรอนุรักษ์ เป็นที่เดียวผมว่าในประเทศไทยมั้งครับที่ชาวบ้านเขาได้สร้างกระแสขึ้นมาในการที่ ขอให้ทางราชการเข้าไป อนุรักษ์พื้นที่ป่าให้เป็นวนอุทยานแห่งชาติ
ครับผมครับ
และสถานที่ตรงนี้ก็มีลิงแสม ซึ่งมีสีทองที่มีแห่งเดียวในประเทศไทยด้วย
อ๋อครับผม
เป็นความภาคภูมิใจของชาวมหาสารคามนะครับ
ครับ
เป็นสถานที่ที่ผู้คนเดินทางไป ไปท่องเที่ยวไปดูไปชมธรรมชาติกันเยอะ
ครับ
แล้วการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็สืบเนื่องจาก ที่ลิงมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาหารไม่พอ
ครับ
พวกเราก็ อยู่กับสัตว์ โดยมีความที่เป็นมิตรภาพต่อกันนี่แหละฮะ
อ๋อครับผมครับ
ก็เลยทำกิจกรรมหารายได้ในการที่จะเลี้ยงอาหารลิงซึ่งแต่ละปีก็จัดกันมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่ผมได้กราบเรียนให้ทราบแล้ว แต่เผอิญว่าปีนี้ก็เน้นในจุดที่ท่านผู้การจังหวัดของเราให้ความสำคัญในเรื่องของการวิเคราะห์
ครับ
ศักยภาพพื้นที่ก็เลยทำเป็นกิจกรรมเรื่องท่องเที่ยวไปด้วย
อ๋อ ครับผมครับ
นะครับก็ใช้ชื่องานว่า วันอนุรักษ์และคุ้มครองสัตว์ป่า
อ๋อ
โดยจัดกิจกรรมพาเข้าลิงนะครับ
ครับผม ครับท่านครับอ่ากิจกรรมคร่าวๆสำหรับวันนี้ครับจะจะทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ
พอท่านผู้การจังหวัดได้ให้เกียรติเดินทางไปถึงนะครับก็จะมีการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์
ครับครับ ครับ
ต่อจากนั้นแล้วท่านผู้การจังหวัดก็จะเป็นผู้ที่นำพาลิงนะพาข้าวลิงกันไปเลี้ยงลิงเป็นปฐมฤกษ์
อ๋อ ครับ
นะครับนักท่องเที่ยวก็มีการ
อืม
ร่วมกิจกรรมแล้วก็ถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนเพราะว่าบางคนอาจจะพาครอบครัวอาจจะถึงวันเกิดอาจจะถึงวันครบรอบแต่งงานก็สามารถไปเลี้ยงได้
ครับผมครับ
ไม่เฉพาะวันนี้ตลอดทั้งปีก็ไปได้เราจะมี
อ๋อ
เราจะมีกล่องให้บริจาคหรือจะบริจาคผ่านบัญชีธนาคารเข้า ในในบัญชีกลางที่ใช้การเลี้ยงลิงนี้ก็ได้นะครับ
ครับอ่าท่านนายอำเภอครับอ่าบางบางอ่าพี่น้องประชาชนบางท่านก็บอกว่า จะไปงานพาเข้าลิงเนี่ยลิงดุไหมฮะลิงดื้อไหมมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลหรือเปล่าครับ
เอามีมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะแต่ว่าลิงของโกสุมที่วนอุทยานโกสุมพีมันไม่ใช่ลิงที่ดุร้ายนะฮะ
อ๋อ ครับ อ๋อครับผมครับ
แต่ว่าการซุกซนเนี่ยก็เป็นธรรมชาติของลิงอยู่แล้ว
ครับ
จนเราจนเราไม่จะพูดกันบอกซนเหมือนลิงเนี่ยนะฮะ
<laughs> อืมครับผม
แต่ว่าแต่ว่าไปอย่างนี้เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ตลอดนะครับ
อ๋อมี
ทุกวันก็มีเจ้าหน้าที่ของอุทยานคอยอำนวยความสะดวกอยู่แล้วครับ
ครับผมครับ ครับ
ก็อยากจะเสริมท่านนายอำเภอนะครับว่าณ วนอุทยานโกสัมพีเนี่ยเป็นพื้นที่อนุรักษ์แล้วก็มี ลิงแสม นะครับ หน้าอกหน้าท้องเนี่ยสีทองซึ่งซึ่ง เป็นเป็นพันธุ์ที่มีที่เดียวในประเทศไทย
อ๋อครับ
แล้วก็มีจำนวน ไม่มากนักนะครับณขณะนี้ก็คือ โดยประมาณก็คือห้าร้อยตัว
ครับ
ฉะนั้นการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเราจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติก็คืออนุรักษ์วนอุทยานที่มีอยู่
ครับ
เน้นเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการแนะนำ
ครับ
ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อื่นๆนั้นได้มีโอกาสเข้ามาศึกษา นะครับการการ
อ๋อ
อนุรักษ์ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับผมเรียนว่านอกจากโดยปกติที่เราจะจัดงานกันแล้วเนี่ยผมได้ขอให้ทาง ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้ช่วยดูธรรมชาติของของพื้นที่ให้เสริมเกี่ยวกับเรื่องการปลูกต้นไม้ที่มีผลผลิตที่สามารถที่จะเป็นอาหารของลิงได้
อ๋อ ครับครับ อ๋อครับครับ
เราเป็นห่วงอย่างเดียวว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกน้ำท่วม
ครับ
นะครับตรงนั้นเราได้เข้าไปดูว่าเสียหายอะไรบ้างนะครับสำหรับต้นไม้เราก็พยายามที่จะไปปลูกเสริม
อ๋อ
แล้วก็ท่านนายอำเภอก็มีกิจกรรมที่
ครับครับ
จัดให้พี่น้องประชาชนไปร่วมกันปลูกต้นไม้ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับนั่นคือส่วนเสริม ฉะนั้นในการที่จะจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเรามีการเลี้ยงอาหารลิงนะครับพูดง่ายๆก็คือ
ครับครับ
เลี้ยงอาหารนะครับซึ่งเรามีอาหารถุงในการจำหน่ายก็ถุงละสิบบาทหรือใครอยากจะจัดเป็นการเลี้ยงเป็นเป็นโต๊ะ
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
นะครับเหมือนกับโต๊ะจีนที่ที่เราเลี้ยงกันเนี่ยนะครับก็
ครับ ครับผม ครับ
โต๊ะละสามร้อยหรือเราเรียกว่าภาระสามร้อยนะครับ
ครับอืม
ก็ก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งผมคิดว่าได้ทั้งเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวได้ทั้งการอนุรักษ์ทั้งทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น ทั้งสัตว์และก็ทั้งพืชด้วยครับ
ครับผมขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับยังไงเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง <laughs> ภารกิจของทางท่านผู้ว่าก็คงจะไป เป็นประธานในงานนะครับขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ
ครับผม ครับครับ ครับขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดและคุณขวัญชัยครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับครับแหมก็มีภารกิจเยอะนะฮะในช่วงนี้ท่านผู้ว่าก็คงต้องวิ่ง ออกต่างอำเภอบ่อย นะครับผมครับ
ครับก็กราบเรียนพี่น้องนะครับว่าผมเองพยายามที่จะ ลงไปร่วมกิจกรรมกับพี่น้องประชาชน
ครับ
ลงไปร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการทั้งหลาย
ครับ
ที่เราได้จัดนะครับทุกวันนี้เนี่ยนโยบายในการ ดำเนินงานของของรัฐเนี่ย
ครับผม
เราเน้นเกี่ยวกับเรื่องการสร้างการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน
อ๋อ ครับผม
ฉะนั้นถ้าท่านมีสิ่งหนึ่งประการใดที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ควรให้ราชการส่วนราชการไหนดำเนินการแล้วมันจะทำให้ ชีวิตความเป็นอยู่ทำให้เศรษฐกิจของพี่น้องประชาชนนั้นดีขึ้นเนี่ย
ครับ
นะครับอยากจะให้ท่านได้ได้ได้ร่วมกันเสนอแนะนะครับเราจะได้เอาแนวทางแนวความคิด
อืม
หรือวิธีการที่ท่านได้เสนอแนะนั้นเนี่ยนะครับมา สร้างงานร่วมกันนะครับมากำหนดเป็นนโยบายร่วมกันครับ
ครับผมท่านผู้ว่าครับอีกประเด็นหนึ่งเขาเป็นประเด็นสุดท้ายนะครับทราบว่าวัน ที่ห้าเมษายนนี้นะครับท่านจะมีการเชิญผู้กำกับทุกสถานีแล้วก็เจ้าของหอพักมาร่วมประชุม นะครับตรงนี้เป็นไงบ้างครับท่านครับ
อ๋อฮะลืมไปแล้ว
<laughs> ครับผม
วันที่ห้าซึ่งตรงกับวันวันสามสี่ห้าวันพฤหัสนะครับ
ครับ วันวันพฤหัสใช่ครับ
ที่จริงเนี่ยผมผมผมเคยเรียนไว้นะครับว่าเป็นนโยบายของ
ครับ
ของผมเองที่อยากจะให้ พื้นที่ของจังหวัดมหาสารคามซึ่งเราถือว่าเป็นตักกศิลานครเป็นเมืองแห่งการศึกษาเนี่ย
อ๋อ ครับผม ครับ
ทำอย่างไรที่จะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยส่งลูกส่งหลานเข้ามาเรียนที่นี่
ครับ
เรามีความมั่นใจว่าลูกเขาสามารถที่จะเรียน จนจบเรียนแล้วไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
แหล่งมั่วสุมอะไรทั้งหลายนะครับสร้างความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน
ครับผมครับ ครับ
ที่มา ส่งลูกมาศึกษาที่นี่ ฉะนั้นแนวทางหนึ่งก็คือเรื่องการจัดระเบียบนะครับไม่ว่าจะเป็นหอพักไม่ว่าจะเป็นสถานบริการ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลเพื่อให้ สถานที่ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีความปลอดภัย
อืม ครับ
นะครับไม่เป็นแหล่งมั่วสุม
ครับผม
เราก็เลยได้เชิญผู้ประกอบการหอพักทั้งหมดนะครับซึ่งมีอยู่ค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ
ในจำนวนห้องในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมผม ดูจากข้อมูลเนี่ยมีเกือบ สี่หมื่น ห้อง
โอ้สี่หมื่นห้องนะฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วก็มี ผู้ประกอบการหอพักเนี่ยเกือบสองร้อยรายณขณะนี้
ครับ ครับ
มีทั้งถูกกฎหมายมีทั้งตั้งใหม่กำลังจะเปิดกิจการเนี่ย
อ๋อ
เราก็เรียนเชิญมาหมดนะครับสาเหตุที่เชิญมาก็เพราะว่าอยากจะให้
ครับผม
หอพักต่างๆเหล่านี้นะครับปฏิบัติให้ถูกต้องตามพรบหอพักนะครับซึ่งซึ่งถูกกำหนดไว้
ครับ ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเราอยากจะถามหอพักทั้งหลายว่าอยากจะให้ทางราชการเนี่ยช่วยอะไรบ้างอย่างปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟแสงสว่าง
อ๋อ ครับผม
เส้นทางถนนที่จะเข้าไปเป็นยังไง
ครับ ครับ ครับ
ลึกไหมแล้วก็
อ๋อ
นิสิตนักศึกษาของเราเนี่ยเดินทางเข้าไปเนี่ยมันอาจจะจะจะเกิดปัญหา
ครับ
อาชญากรรมขึ้นมาได้อาจจะมีการ
ครับ
จี้ปล้นวิ่งราวอะไรทั้งหลาย
อืมครับผม
รวมทั้งการลักเล็กขโมยน้อยในในในพื้นที่หอพัก
ครับ
นี่คือสิ่งที่เราจะได้ให้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางเทศบาลที่รับผิดชอบเนี่ย
ครับ
ได้ช่วยเข้าไปดู
ครับ
ฉะนั้นเราต้องร่วมมือกัน หอพักเองก็จะต้องปฏิบัติช่วยดูด้วยว่า
ครับผม อืม
ไม่ปล่อยให้เป็นแหล่งมั่วสุมนะนะครับควรที่จะ
ครับผมครับ
มี กติกาที่เรากำหนดไว้เบื้องต้นเนี่ยท่านจะต้องร่วมกันปฏิบัติ
ครับ ครับ
แล้วมีข่าวสารอะไรท่านก็ส่งข้อมูลให้เรา
ครับ
นั่นคือคือวัตถุประสงค์ที่อยากจะให้มาพบกันนะครับทั้งในส่วนของราชการที่รับผิดชอบ
ครับผม
ทั้งในส่วนของเจ้าของกิจการครับ
ครับพี่น้องท่านผู้ฟังได้ฟังประเด็นนี้ผมว่าน่าจะมีความมั่นใจนะครับที่จะส่ง บุตรหลานมาเรียนที่มหาสารคามแล้วก็พักในหอพักที่มีคุณภาพได้มาตรฐานเพราะว่าทางราชการท่านผู้ท่านผู้ว่านี่ เข้มในเรื่องนี้นะฮะอยากให้ลูกหลานของท่านนี่ได้เรียนหนังสืออย่างปลอดภัยและก็มีความสุขในการที่จะมาอยู่ที่เมืองมหาสารคามหรือว่าตักกศิลานครนั่นเองนะครับมากมายหลายประเด็นที่เราคุยกันแล้วก็ทราบว่าท่านจะต้องไปเป็นประธานนะครับที่โกสุมพิสัยนะครับวันนี้กับช่วงเวลาของรายการนานาสาระกับผู้ว่ามหาสารคามก็คงจะหมดลงแล้วนะครับท่านครับ
ครับผมต้องขอขอบคุณท่านขวัญประชาขอบคุณพี่น้องที่ได้ให้ข้อข้อเสนอแนะดีๆนะครับ
ครับ ครับ
เราจะได้ช่วยกันในการ ดูแลบ้านเมืองนะครับให้เป็นเมืองปลอดภัยใน โอกาสต่อๆไปครับ
ครับผมก็ฝากส่งท้ายนิดนึงนะครับศูนย์ สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สาม เก้าถึงแม้ว่ารายการผู้ว่าสารคามจะจบลงแล้วแต่ท่านฝากประเด็นคำถามไว้ได้นะครับแล้วสัปดาห์หน้าในวันจันทร์ท่านก็จะได้คำตอบท่านก็จะได้คำตอบวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับจากลากันไปวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระธาตุนาดูนร่มบุญคนทั่วทั้งเมือง พระกันทรวิชัยลือเลืองขวัญเมืองแห่งแดนอีสาน บุญบารมี ปกป้องประชามานานทั่วเขตแดน